สวัสดีครับผมพบกับตองก้าชาแนลเช่นเคยกับการรีวิวรถโมเดลเล็กๆนะครับ สวยใส นะครับ มีหลากหลายสีด้วยกันนะครับ วันนี้ตองก้าชาแนลนำมานำเสนอทุกท่านนะครับ ใครหลายคนที่ชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้นำรถโมเดลเล็กๆนะครับ เป็นรถกระป๋อเล็กๆมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ใครหลายคนอาจจะชื่นชอบนะครับ แล้วก็นำไปสะสมหรือไปให้ลูกหลานท่านเล่น เพื่อเสริมพัฒนาการนะครับ ผมวันนี้มีหลากหลายสีมานำเสนอทุกท่านด้วยกันนะครับ นี่นะครับเป็นรถเล็กๆนะครับ สวยนะครับไปเป็นรถสะสมนะครับ ไว้ในร้านนะครับ หน้าร้านอย่างนี้ให้คนไปมาได้ดูได้เห็นนะครับ หรือนะครับจัดบรรยากาศอยู่ในบ้านนะครับ อย่างนี้นะครับ ใส่ตู้อย่างดีนะครับ เพื่อที่จะให้ใครหลายคนที่เข้ามาเห็นแล้วนะครับ ชื่นชอบแล้วก็เพิ่มบรรยากาศดีๆในร้านก็ได้นะครับนี่ในราคาพิเศษนะครับตองก้าชาแนลนะครับจำหน่ายในราคาพิเศษในร้านตองก้าชาแนลเองนะครับ ซึ่งใครหลายคนอยากได้นะครับ ไปสะสมนะครับ หรือไปให้ลูกหลานท่านเล่นก็ได้นะครับผมอย่าลืมเขียนคอมเมนต์ลงมานะครับ มาร่วมแลกเปลี่ยนกันนะครับ ใครหลายคนที่ชอบหรือชื่นชอบในรถกระป๋อรถเล็กๆนะครับ หรือนำไปสะสมนะครับ เขียนคอมเมนต์ลงมานะครับ สอบถามกันมาเป็นเพื่อนกันนะครับ ผมมาคุยกันได้นะครับใต้คลิปนี้นะครับ แล้วตองก้าชาแนลจะได้ตอบท่านนะครับ เพื่ออย่างน้อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ในการที่จะนำคลิปดีๆ คลิปสร้างสรรค์ดีๆ มานำเสนอทุกท่านเช่นเคยนะครับผมมาดูนะครับ สีเขียวนี่ก็สวยมากนะครับผมนี่นะครับ สวยมากนะครับ วิธีการเล่นก็คือถอยหลังนะครับ เดี๋ยวนะครับ ถอยหลังก็จะเดินหน้าเองสวยมากเลยนะครับ นี่สีเขียวสวยมากนะครับ มาดูนะครับ รถคันนี้นะครับ เหมือนเป็นรถตู้นะครับ เล็กๆนะครับ ถอยหลัง เดินหน้า สวยนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สวยนะครับ เล่น
มันยอดมาก
นะครับ เล่นดีด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรถตัวนี้สีออกสีเทานะครับ สวยนะครับ เล็กๆนะครับสำหรับสะสมนะครับ คนที่ชื่นชอบนะครับ เป็นชีวิตจิตใจนะครับ ชื่นชอบการสะสมรถเล็กๆ อย่างนี้ก็ชอบนะครับ เขียนคอมเมนต์เขียนมาพูดคุยกันได้นะครับผมตองก้าชาแนลนำมาขายในราคาพิเศษนะครับผม นี่นะครับ สวยมากนะครับ นี่สีนี้เป็นสีแดงนะครับ สีแดงเลือดหมูนะครับ สวยนะครับ เป็นรถเก๋งเล็กๆนะครับ โอ้สวยมากนะครับ สวยมากนะครับ ทำมาจากวัสดุอย่างดีนะครับนี่วัสดุอย่างดีเป็นอลลอยอย่างดีนะครับ นี่นะครับดูนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้ดีมากนะครับ ตอนนี้มาดูสีดำนะครับ สีดำยิ่งสวยนะครับ สีดำยิ่งสวยมีรูปแบทแมนอยู่ข้างๆนะครับ รูปค้างคาวนะครับ ถอยหลังแล้วก็เดินหน้าโอ้สวยมากนะครับผม ครับมาเขียนคอมเมนต์พูดคุยกันมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมกับช่องตองก้าชาแนลนะครับเราจะนำความรู้สาระดีๆมานำเสนอทุกท่านเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับได้นำสิ่งดีๆมานำเสนอทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมและพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ